เอาแล้วเจ้าค่ะ นำหาหมาหน่อยอีกตัวหนึ่งก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะเจ้าค่ะ ลูกหมาที่เราเก็บนะเขาเอามาทิ้งเราเก็บมากินข้าวอิ่มแล้วนอนนะคะ แต่เห็นแค่สามอีกตัวหนึ่งไปไหนเนาะ โอ้อีกตัวหนึ่งอยู่ไต่นี่พี่น้อง อยู่ในกระสอบ มัดก็หลายหลายพี่น้อง พ่อใหญ่ซาดเฮ็ด หม้องใส่น้ำให้กับกินข้าวอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วก็นอนเนาะหมาน้อยเนาะค่ะ มื้อนึงก็ตะลิโตนเนาะพี่น้อง ฮ้องคิดฮอดแม่ หิวนมพร้อม ตัวหนึ่งก็ลี้ในกระสอบพี่ ลมก็เย็นเย็นพี่น้อง มาไร่มาสวน มาพ้อเขาปล่อยหมาเนาะเอาหมามาโผดอยู่ป่า คันบ่เจอก็ สิอดตายพี่น้องหิวน้ำตาย หิวข้าวหิวน้ำตายหมาน้อยก็ได้ อืม พุ่นพ่อใหญ่สาดฉีดยาหญ้าอยู่พุ่นค่ะ เห็นแต่ถังแดงๆเห็นแต่หลังไวๆ ได้ตนเนาะ แน่ตาดำๆ ใครสนใจอุปการะหมาไปเลี้ยง โทรมาได้นะเจ้าค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ค่ะ ตอนนี้เจ๊เปิ้ลสาหาก็จะเลี้ยงไว้รอเจ้าของนะคะ เจ้าของถ้าใครอยากเอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง นะคะ ผู้ใดอยากซอยพี่น้องคะ ซอยเหลือหมาก็อย่าลืมนะเด้อพี่น้องเด้อ กันโอ้ยเจ็บเปิ้นสาหากันมีเงินหลายๆก็ สิใครนะพี่น้องเนาะ ซื้อหัวอาหาร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะเผื่อใครนะคะจะช่วยเหลือหมา เอาหมาไปเลี้ยงนะคะ ติดต่อมาที่ทางช่อง YouTube เจเปิ้ลสายฮา นะคะ หรือ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไอดีไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนนะคะ เฮ็ดเวียกเดี๋ยวไปตักน้ำค่ะ มาสีดหญ้าหญ้ากันนะคะ ไปหาน้ำก่อนผลพญายศาสตร์มาแล้วค่ะ พากันมาเฮ็ดเวียกก็เลยมาเจอหมาเขามาโผดมาถิ่ม นะคะ อืมไว้ในป่า กันบ่ซอยก็ตายถิ่มซื่อๆพี่น้อง ตัวแม่สามตัวทกหนึ่งพี่น้อง สามตัวนี้เป็นตัวแม่เบิดเลยพี่น้อง ตัวเทิกซีรีอยู่ในนี่ค่ะ ตัวเทิกนี่ เพิ่นสิเข้ามาลีในถุงเพิ่นนอนเพิ่นหนาว หนาวหนาวหนาว สะอาดเธอก็บ่ใส่แมสปิดปาก ใส่ผ้าดีดี มักง่ายพี่น้อง บางมื้อก็ใส่ บางมื้อก็บ่ใส่ แล้วแต่อารมณ์ เพิ่นว่ามื้อนี้ร้อนเพิ่นเลยบ่ใส่ เอ้ย